สิงคโปร์สามารถควบคุมโควิดได้อย่างอยู่หมัด สถานการณ์ระบาดโควิด -19 จนถึงวันที่ 19 เมษายน 2564 มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม 60,831 คน รักษาหายกลับบ้าน 60,485 คน ยังรักษาอาการอยู่เพียง 316 คน ขณะที่สถิติการติดเชื้อในประเทศลดลงมาก ตัวเลขแต่ละเดือนลดลงตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2563 จากการรายงานของกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์พบว่า 5 สิงหาคมติดเชื้อ 908 คน และ 5 เมษายนติดเชื้อ 17 คนเท่านั้น การติดเชื้อภายในประเทศน้อยกว่าทุกชาติในกลุ่มอาเซียน และควบคุมการระบาดได้ดีมาก ตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว สิงคโปร์จึงได้จัดหาวัคซีนเข้ามาฉีดให้ประชาชน ได้เป็นประเทศแรกๆของโลก เพราะมีทั้งความพร้อมด้านการเงิน และการบริหารจัดการของรัฐบาล วันที่ 30 ธันวาคม 2563 สิงคโปร์เริ่มฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ จนถึงวันที่ 19 เมษายน 2564 ผ่านมา 111 วัน ฉีดวัคซีนแล้วทั้งหมด 1,667,522 โดส ฉีดวัคซีนโดสแรกรวม 1,131,658 โดส และฉีดวัคซีนครบ 2 โดสรวม 535,864 โดส ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วคิดเป็น 9.4% ของจำนวนประชากร 5.7 ล้านคน คาดว่าจะฉีดให้ครบจำนวน 80% ของประชากรภายในสิ้นปี 2564 นอกจากนั้นสิงคโปร์ยังมีระบบการกระจายวัคซีนไปฉีดให้ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โดยกระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งศูนย์การฉีดวัคซีนทั้งหมด 38 ศูนย์ทั่วประเทศใน 28 เขต สิงคโปร์มีพื้นที่รวม 720 ตารางกิโลเมตร เทียบกับกรุงเทพมหานครที่ 1,570 ตารางกิโลเมตร สิงคโปร์ให้ประชากรเลือกฉีดวัคซีนได้ 2 ยี่ห้อ คือโมเดอร์นาและแอสตราเซเนกา โดยศูนย์ที่ฉีดโมเดอร์นานั้นมี 11 ศูนย์ สิงคโปร์กำหนดให้ประชาชนเลือกศูนย์ฉีดวัคซีนเข็มแรกและเข็มที่ 2 เป็นศูนย์เดียวกัน ประชาชนทุกคนต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าไปนัดหมายการฉีด และทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนสถานการณ์การฉีดวัคซีนในมาเลเซีย สถานการณ์ระบาดของโควิด -19 จนถึงวันที่ 19 เมษายน 2564 มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม 375,054 คน ขณะที่สถิติการติดเชื้อในประเทศเกิดระบาดรอบที่ 3 เมื่อต้นปี มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมสูงมากกว่า 5,000 คน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 มาเลเซียเริ่มฉีดวัคซีนในประเทศ ใกล้เคียงกับประเทศไทย จากวันแรกที่ฉีดจนถึงวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา รวม 58 วัน มาเลเซียฉีดวัคซีนได้มากกว่าไทย โดยฉีดไปแล้วทั้งสิ้น 1.14 ล้านโดส ฉีดวัคซีนโดสแรกรวม 71,812 โดส และฉีดวัคซีนโดสที่ 2 รวม 443,029 โดส มีผู้ฉีดวัคซีนแล้วคิดเป็น 1.3% ของจำนวนประชากร 32.7 ล้านคน มาเลเซียใช้หลักการการฉีดวัคซีนแบบเดียวกับอังกฤษ คือเปิดระบบให้ทุกคนที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนลงทะเบียน ไม่จำกัดประเภทและอายุ ปัจจุบันมีคนลงทะเบียนแล้วประมาณ 9 ล้านคน โดยลงผ่านแอปพลิเคชันเดียวของประเทศคือ MySejahtera จากนั้นแอปพลิเคชันจะจำแนกข้อมูลสุขภาพของประชาชนเพื่อแบ่งประเภท อย่างเช่น อายุเกิน 60 ปีมีจำนวน 1.44 ล้านคน เป็นผู้พิการ 136,798 คน เป็นผู้ป่วยเรื้อรังร้ายแรง 2.03 ล้านคน จากนั้นรัฐบาลจะแจ้งต่อผู้ที่สามารถเข้าฉีดได้ โดยมาเลเซียออกมาเปิดเผยว่าตั้งแต่เจ้าหน้าที่การแพทย์ของมาเลเซีย ฉีดวัคซีนไม่มีรายงานการติดเชื้อใหม่เลย เพิ่มความมั่นใจให้บุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างยิ่ง ทางด้านอินโดนีเซียมีวัคซีนในมือแล้วปัจจุบัน 55.1 ล้านโดส เตรียมหาอีก 100 ล้านโดสจากจีน อินโดนีเซียเริ่มฉีดวัคซีนครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม 2564 จนถึงวันที่ 19 เมษายน 2564 รวมฉีดไปแล้ว 106 วัน โดยฉีดวัคซีนไปแล้ว 16,692,353 คน คิดเป็น 2.2% ของประชากร เมื่อเทียบกับการฉีดวัคซีนในระดับโลก เวลานี้คิดเป็น 2.6% วางแผนฉีดให้ประชาชน 181.5 ล้านคนภายในสิ้นปี 2564 จากประชากรทั้งหมด 275 ล้านคน จะมีประชากรราว 90 ล้านคนจะไม่ได้ฉีดในปีนี้ ที่น่าสนใจคืออินโดนีเซียมีวัคซีนอยู่ในมือแล้ว 55.1 ล้านโดส เป็นวัคซีนของซีโนแวคจากจีน 54 ล้านโดส เป็นของแอสตราเซเนกาเพียง 1.1 ล้านโดส อินโดนีเซียมีความพยายามในการเจรจาขอซื้อวัคซีนจากจีน และชาติตะวันตกหลายรอบ แต่ได้จากจีนมากที่สุด มีการนำส่งวัคซีนรวม 7 ครั้ง และครั้งล่าสุดวันที่ 25 มีนาคมส่งมา 16 ล้านโดส ปัจจุบันพยายามขอซื้อล็อตใหม่จากซิโนแวคอีก 100 ล้านโดส เพราะการสั่งซื้อแอสตราเซเนกาจำนวน 50 ล้านโดสจากอังกฤษล่าช้า แอสตราเซเนกาจะส่งให้ได้เพียง 20 ล้านโดสในปี 2564 ส่วนอีก 30 ล้านโดสส่งได้ราวเดือนมิถุนายนปีหน้า อินโดนีเซียยังได้รับสิทธิ์ในโครงการวัคซีนเพื่อมวลมนุษยชาติโคแว็กซ์ของแอสตราเซเนกาจำนวน 54 ล้านโดสด้วย แต่การส่งวัคซีนนั้นล่าช้าออกไป เพราะการขนส่งในอินเดียมีปัญหา เนื่องจากวัคซีนส่วนนี้อินเดียเป็นผู้ผลิต